บริษัทซับโปรไพรแทรกเตอร์วาปีจำกัด โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชมสินค้าหนึ่งรายการเป็นรถไถคูโบต้า KRT140 Plus ครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลัง มีตัวกระบอกช่วยยกด้านหลังครับ คันนี้เล่มพร้อมครับ เล่มชุบโอนพร้อม ราคาอยู่ที่ 115,000 บาท 115,000 บาท ก่อน 2 ชิ้นตัวนี้สตาร์ทกุญแจครับ สตาร์ทกุญแจ ระบบไฟใช้งานได้ปกติครับ สวยเดิมพร้อมใช้ เล่มพร้อม ขายสดเท่านั้นครับ 115,000 บาทครับ 115,000 บาท แถมฟรีล้อเหล็กกันจมให้ด้วยครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังกับเจ้า KRT140 Plus 14 แรงครับ 1 สูบ 14 แรงอุปกรณ์ผ่านหน้าผ่านหลัง มีเล่มครับ เล่มปี 53 เล่มพร้อม สนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-258-2525 บริษัทซับโปรไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัด ตัวนี้มีตัวดิฟท้ายครับ มีกระบอกไฮดรอลิก 2 ฝั่ง ช่วยยกลอยตัวได้ครับ เวลาติดลม กระบอกยก 2 ฝั่งครับ ตัวพลัดนะครับ ตัวนี้ตัวพิเศษมีกระบอกช่วยยก
ตัวนี้รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ทางร้านจำหน่ายรถไถรถเกี่ยวรถหกล้อรถดำและแมคโครก่อนต่อพ่วงผานพวนโรตารี่ผานร่องผานกมันหางตัดหญ้าเครื่องอัดฟางครับ เทเลอร์ดำเทเลอร์ลากรถเกี่ยว เปิดทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงครับ ตั้งอยู่ที่ 608 หมู่ 1 บ้านวาปี ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม 062-495-5957 062-258-2525
มันมักเดะ เวลาเทิร์นมากกว่าเขาเทิร์น
ตอนนี้กำลังพาชมรถไถคูโบต้า KRT 14 แรงครับ 140 Plus ปี 53 มีเล่มครบครับ ราคาอยู่ที่ 115,000 บาท 115,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตร 062-495-5957